กินผักผู้ขายได้
อันนี้นะ บ่อันนี้เอามันเอาไว้เอาไว้ติดพันเท่านั้น
เต็มเลย
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรากลับมาจากเที่ยวชมทุ่งนาเกษตรผสมผสาน ต้องรีบมาปลูกดาวเรืองค่ะ เนื่องจากว่าต้นดาวเรืองเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ เพราะว่าดินบ่ได้ติดมากับรากค่ะ สิ่งที่เราใส่ลงไปก็จะมีขี้เถ้าแล้วก็ปุ๋ยขี้วัวค่ะ เฮ็ดเป็นแปลงน้อยน้อยเพราะว่าบ่ได้เอาต้นดาวเรืองมาหลาย ส่วนต้นมันม่วงเราก็แช่น้ำไว้ก่อน พอปลูกดาวเรืองเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ สำหรับบริเวณที่เราจะปลูกต้นมันม่วง ก็เป็นบริเวณตรงกลางแถวยางน้อยที่เราได้ปลูกไว้ค่ะ ซึ่งบริเวณตรงกลางที่เราปลูกยางน้อยไว้ เราก็จะปลูกหญ้าไว้นำเด้อค่ะ เพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวนี่ล่ะค่ะ และเราก็ต้องหาพื้นที่ว่างในการปลูกต้นมันม่วงค่ะ สำหรับการปลูกต้นมันม่วงก็ต้องขุดยกร่องแปลงให้สูงขึ้น แล้วค่อยเอาต้นมันม่วงลงไปปลูกค่ะ
ขึ้นนะ เอาน้ำหอมนะ ผมมาบังกล้อง
มีคนบอกว่าต้นมันม่วงชอบดินร่วนปนทราย ก็เลยมาขุดยกร่องร่องที่สองตรงนี้ค่ะ เพราะว่าดินบริเวณตรงนี้เป็นดินร่วนปนทราย โชคดีที่ต่อสปริงเกอร์น้ำไว้แล้วค่ะ ก็เลยสามารถรดน้ำมันม่วงเช้าแลงได้ หลังจากสามมื้อผ่านไป เราก็มารดน้ำเช้าแลงทุกมื้อค่ะ ต้นดาวเรืองสามารถฟื้นคืนต้นได้แล้ว และต้นมันม่วงก็สามารถฟื้นคืนต้นได้เช่นกันค่ะ ปัจจัยสำคัญก็คือการรดน้ำเช้าแลงเนาะค่ะ แล้วก็ต้องรดอย่างสม่ำเสมอค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ